แอนแอนมาแล้วค่ะ ก็สระมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูสีพร้อมกัน นะ ว้าว สี สีเทาเทาอมม่วงถูกใจมากแล้วคุณยายถอดแว่นแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้โหได้สีนี้มา ไม่แจ๊ดอย่างที่คิด โอเค เนาะ ก็ เรา ไม่ใช่มืออาชีพมันเนาะเราก็คุยกันแบบ บ้านๆเพราะว่าจะให้คุณยายมานั่งตัดต่อคลิปแบบที่คลิปดังๆเขาทำกันน่ะคุณยายก็ทำไม่เป็นแล้วอีกอย่างหนึ่งการพูดของคุณยายมันก็ยังก็ยัง ไม่ได้เป็น เป็นช็อตเป็นช็อตแบบนั้นนะนะคุณยายก็ อัดแบบนี้แหละอัดคลิปไปเรื่อยๆตามภาษาคุณยายแบบบ้านๆไม่ได้ ก็ ยังโลทุกอย่างมันยังไม่เป็นอะไรสักอย่างหลานทำให้หลายอย่างแล้วสอนหลายอย่างเราก็ยังทำไม่เป็น ก็เลยก็เลยอาศัยว่า เราก็คุยแบบเรานี่แหละเนาะ คุยไปอัดคลิปไปคุยไปทำสีผมก็ ไม่ต้องตัดต่ออะไรมากมายทำเท่าที่ เหมือนเพื่อนนั่งคุยกันน่ะเราไม่ต้องไป พิธีรีตองอะไรมากมายเนาะคุณยายว่าคุณยายขออนุญาต เป่าผมก่อนนะคะ เราก็ใส่แว่นดูสีผมก่อนนะ เป็นยังไงเอ่ย โอ้ มันยังไง ก็ได้อยู่นะคะ ได้แล้ว ปลื้มปิ่มจิ้มไส้แล้ว เออ ได้ตามที่ต้องการแล้วค่ะ อ่า มันจะออก อ่า เทาอมน้ำตาลแล้วก็อมม่วงเนาะ สวย ถูกใจค่ะ ถูกใจ รอบนี้ถูกใจมาก เดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆอ่ะ เดี๋ยวอีกสัก สระผม อ่า มันก็จะมีเทคนิคว่า เราทำสีผมเนี่ย อ่า ถ้าเราไปทำสีผมมา ครั้งแรกเลยเนี่ย ห้าวันอย่าเพิ่งสระผม ให้สีมันเกาะติดกับเส้นผมเราก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอคุณยายสระผม คุณยายจะลงแชมพูม่วง แต่คุณยายจะกล้าลงไหมอ่ะ กลัวสีผมหาย จังเลย เนี่ยคุณยายชอบนะคะ ชอบแล้วเนี่ย ถูกใจละ ถูกใจคุณยายละ ผมสีนี้ เนี่ย ปลื้มปิ่มจิ้มไส้แล้วค่ะ แม่เจ๋นแหลนมากเกินไป เรามีอายุเยอะแล้วอ่ะเนาะ เราจะไปเจ๋นแหลนเหมือน <laughs> ภาษาคุณยาย เจ๋นแหลน <laughs> ภาษาคุณยายก็ เราจะไปทำสีแบบ อ่า เจ๋นแหลนเหมือน <laughs> วัยรุ่นไม่ได้ ก็สีประมาณนี้ คุณยายโอเคเนาะ สวยแล้วเนาะ แล้ว อ่า โอกาสต่อไป ถ้า สีนี้เจือจางหรือว่า ยังไงแล้วคุณยายจะมากัดสีผมแล้วก็จะลงสี ให้ตามสเต็ปของเขาก็คือกัดสีผม ลงสีเทา สีเทาผสมกับ อ่า เอ สามแปด แล้วก็ผสมกับ สีอีกสีหนึ่งอะ ต้องหาหาม่วงม่วงพาสเทล มาลงแล้วคุณยายหาดูก่อน จะล่วงจะลงม่วงพาสเทลเลยอะคุณคุณยายกลัวมันไม่ได้ แต่ก็ต้อง ผสมผสมกับสีเทา ด้วย แล้วดูก่อน โอกาสข้างหน้าถ้าคุณยายมีโอกาส อีกคุณยายจะมาทำ สีม่วงพาสเทลให้ดูนะคะอาจจะตอนนั้นอาจจะ ถูกใจกว่าสีนี้ก็ได้ นี่แหละฉายาของคุณยาย สายติดมาจากไหน คุณยายไม่ใช่จิตรกรคุณยายไม่ใช่นักวาดภาพ คุณยายไม่ไม่ใช่นักศิลปะแต่คุณยาย สายติด ติดจาก ทรงผม คุณยายจะเป็นคนที่ กล้าทำทรงผม แต่ช่างจะไม่ค่อยกล้าตัดให้คุณยายเพราะว่าเขาก็ไม่มั่นใจว่าทรงที่คุณยายจะทำจะออกมาถูกใจเราไหม แต่เขาก็ทำให้เพราะว่าเป็นช่างประจำตัวกันมานานพอสมควรแล้วเขาก็ คือเขากล้าวัดคุณยายบอกไม่มีปัญหาผิดพลาดผมมันยาวได้แล้วเราแก้ไขได้ถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้ คือตัดสั้นเนี่ย เขายัง เขายังตัดไม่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 ค่อยไม่ค่อยกล้าตัดตามใจคุณยาย เพราะว่าเขากลัวออกมาแล้วมันไม่มันไม่ดี แต่คุณยายก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆตัดค่อยๆไอ้นี่ไปแล้วมัน จะได้ถูกใจเราถูกใจ ลูกค้าถูกใจช่าง ทุกอย่างถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจคุณยายนะคะ ก็คลิปนี้ บ๊ายบาย